วิธีการรับชมช่องดิจิตอลผ่านโครงข่ายเจริญเคเบิลทีวีด้วยทีวีจอแบน อุปกรณ์ในการติดตั้ง เครื่องรับโทรทัศน์ที่มีช่องสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ กล่องรับสัญญาณดิจิตอล กสทช สายสัญญาณจากเจริญเคเบิลทีวี สายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ขั้นตอนการติดตั้ง เสียบสายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เครื่องรับโทรทัศน์ นำปลายสายอีกด้านเสียบที่กล่องดิจิตอล กสทช เสียบสายสัญญาณของเจริญเคเบิลทีวีเข้าที่กล่องดิจิตอล กสทช เปิดเครื่องรับโทรทัศน์เลือกปรับช่องสัญญาณขาเข้าให้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เปิดกล่องรับสัญญาณดิจิตอล กสทช สำหรับการเปิดใช้งานครั้งแรกให้ทำการตั้งค่าดังต่อไปนี้ เลือกปรับเป็นภาษาไทยหรือภาษาที่คุณต้องการ เลือกไปที่หัวข้อ Antenna Power หรือไฟเลี้ยงเสาสัญญาณ เลือกให้เป็นปิด จากนั้นไปที่หัวข้อค้นหาช่องแล้วกดปุ่มโอเค เพื่อเริ่มค้นหาช่องรายการ รอจนกระทั่งเครื่องทำการค้นหาช่องรายการเสร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้น ท่านจะสามารถรับชมช่องทีวีดิจิตอลได้ โดยผ่านโครงข่ายของเจริญเคเบิลทีวี หากท่านต้องการรับชมช่องรายการอื่น ๆ หรือปรับระดับเสียง ให้ใช้รีโมทของกล่องดิจิตอล กสทช.